แต่ละโรคแต่ละอย่างที่ร่างกายเฮาเจ็บป่วย บ่ว่าปวดแข้งปวดขา ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดตามเส้นเอ็น ปวดตามสะโพก กระดูกสันหลัง หรือปวดปลายมือ ชาแขน ยกแขนบ่ขึ้น หรือก็แล้วแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายเฮา หมอภูมิปัญญาไทยเข้าใจภาษาแบบพื้นบ้านพื้นเมือง จะเข้าใจใช้ศัพท์ถูกอีกด้วยครับผม ให้สนใจหลักการภูมิปัญญาไทย ตั้งสติใหม่ครับคนไทย มาสนใจวิธีการรักษาภูมิปัญญาไทย คุณจะปลอดภัยโรคติดเชื้อนานาทุกชนิดครับผม อีกอย่างหนึ่งครับ คนเป็นหยังเป็นโรคตับแข็ง เป็นโรคตับ เป็นไวรัสตับ ตับอ่อน บ่ว่าตับอ่อน ตับแข็ง มันเกิดสาเหตุเฮาปวดกระดูกสันหลังนานๆ ปวดสะโพกนานๆ ปวดสลักเพชรนานๆ ปวดขานานๆ กลายเป็นโรคตับหรือไขมันฟอกตับได้ครับ ต้องมารักษากับลุงประมวลเท่านั้นถึงเข้าใจภาษาโรคที่มันเป็นเนาะครับ เนาะ เนาะ เนาะครับ นี่ลุงประมวลหมอไทย ภูมิปัญญาไทย เข้าใจหลักการที่อาการมันเป็นของร่างกายเฮาครับผม ฟังทางนี้ครับ หมอภูมิปัญญาไทยจะเล่าเรื่องสู่ฟัง เป็นหยังเฮาเป็นโรคข้อบวม หรือเป็นโรคข้อตีบ อาการของมันมาจากปวดสะบักหลังนานๆไป หรือปวดต้นคออยู่ประจำ เขาบอกว่าคล้ายๆ คือคอตกหมอนอยู่บ่เซา คือนั่นล่ะครับ อาการโรคไข้หวัดข้อตีบ หรือไข้หวัดข้อบวม เป็นได้ ถ้าบ่หายภายใน 15 มื้อหรือ 20 มื้อถึงตาย ถ้าฟื้นมาก็เป็นอัมพาตครับ นี่หมอภูมิปัญญาไทย หมอแกะเส้นภูมิปัญญาไทย ลุงประมวล มือหนึ่งของประเทศไทย เข้าใจโรคข้อบวมและโรคข้อติด โรคข้อตีบนั่นแหละครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศหรือทั่วโลก โรคโคโรนา 2019 เขาเรียกว่าโรคโควิด ภาษาไทยเขาเรียกว่าโรคข้อตีบ โรคข้อตีบ โรคข้อบวม มันถึงมีการปอดหันใจบ่ได้ ถ้าบวมนานๆไปถึงตายได้ครับ ถ้าภายใน 10 มื้อยังบ่หาย 15 มื้อยังบ่หาย จากนั้นไปคือรอความตาย หรือรอเป็นอัมพาตต่อไปครับ ถ้าฟื้นมาได้ นี่คนไทยเฮาฮู้จักโรคตัวนี้ดี คือโรคโควิด มันคือโรคข้อบวมหรือโรคข้อตีบ สองอย่างข้อบวมกับตีบ มันก็บ่แตกต่างกับปอดเฮาทำงานบ่ได้ครับ